哎，你好。啊啊，我的学生是吗？啊，嗨，嗨。อันนี้ก็มีหวยด้วยนี่แม่ลอตเตอรี่นี่แม่ลอตเตอรี่ สวัสดีครับ ตรงนี้นะครับเราก็ มาอยู่ที่สถานี รถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ห้วยขวาง Station เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนะครับ นั่งไป9ป้าย ไปห้างสรรพสินค้าฮ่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 า ก็คือสถานี นี่นะครับ ก็เข้ามาในบริเวณสถานีแล้วนะครับ ก็สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่สกปรกอะไรนะครับสะอาดสะอ้าน ว่างๆนะครับ ส่วนมากเด็กที่มาเดินอยู่ในสถานีก็คือเป็น นักศึกษานะครับ สำหรับคนที่ไม่มีตั๋วนะครับ ก็จะต้องมาซื้อนะครับ ต้องมาซื้อตั๋วนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ มี Alipay อะไรเงี้ยก็สามารถจะใช้ได้นะครับ วิธีการซื้อตั๋วก็ไม่ยากนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องหาภาษาอังกฤษก่อน ซึ่ง เสร็จแล้วนะครับ เราอยู่ที่ ภาษาที่ฝ่ายเฉยๆนะครับ นี่ครับ ก็ พยายามจ่าย เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ ซื้อตั๋วมานี่นะครับได้ตั๋วแล้วไปเที่ยวกันอันนี้เป็นตั๋วแม่ นี่นะครับ เมื่อกี้มีคนลุกให้นั่งนะครับ จะมาบอกว่า คนจริงแย่งกันอะไรเงี้ยคือไม่ใช่เลยนะครับคนจีนที่นี่น่ารักมากเมื่อกี้มี น้องผู้หญิงครับลุกให้นั่ง
开往
คือใน สถานีรถไฟเนี่ยก็จะมีคุณตำรวจนะครับเดินตรวจตาตลอดเลยนะก็คือว่า จะรู้สึกปลอดภัยอุ่นใจมาก คือมาทุกครั้งเจอคุณตำรวจเดินขึ้นลงตลอดเวลา มีตำรวจเดินตลอดเวลาเลย เดินกันตลอดนะครับตอนนี้ก็
工作人员
เอาละครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ
下车。
สถานีฝั่งจื้อเฉิงนะครับ นี่ This is the last station the last station มีภาษาอังกฤษด้วยนี่ครับ Now I arrive at ฝั่งจื้อเฉิง ก็ ดูนะว่าคนจีนจะแย่งกันหรือเปล่าไม่แย่งนะครับ
终点站
เขาเรียบร้อยกันดีนะ
到了，
ค่อยๆไป
请全体乘客带齐行李物品，从列车运行方向的左侧
มือถือระวังลูก
จะถืออยู่
车下车，前往。
นี่นะครับบรรยากาศของสถานีฝั่งจือเฉิงครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่จะไปต่อนะครับก็ไปฝั่งตรงข้ามได้เลยส่วนเราก็ ไปไหนบ้างโอ้ลิฟต์เต็มเลยอ่ะ ไม่เป็นไร
ก็ไปต่อกันนี่เราไปห้าง
ได้เราไปห้างดีกว่า แต่นี้คนเยอะนะเพราะว่าเป็นห้างใหญ่นะของเมือง
วันนี้วันเสาร์
นี่วันเสาร์ด้วย ไป你好
แล้วเธอ
啊啊我的学生是吗？啊，嗨是嗨，方志成是吗？啊，OK 啊。ลูกศิษย์ใช่คนนี้เรียน ไฟแนนซ์ คนจะแน่นนิดนึงนะครับ เวลาเราจะออกนะครับ เราก็ต้อง สแกนรอบหนึ่งเหมือนกันนะครับ นี่สแกนปุ๊บก็ปรับจึง
การเงิน
ของแม่ก็แตะบน
ไม่ใช่
เสียบมั้งเสียบ นี่เสียบป่ะ
เสียบ
เสียบก็ได้
เท่าไหร่อ่ะซื้อมาเท่าไหร่
5 หยวน5 หยวนก็
25 บาท
25 บาท เอ๊ะมันคราวที่แล้วมัน2 หยวนเองไม่ใช่หรอ ทำไมคราวนี้มัน5
อาจจะไม่บอกว่าคนแก่ ชราอาจจะเหลือสมบูรณ์นะ เขาจะอาจจะมีบัตรคนแก่ก็ได้อ่านเป็นบ้าง
อันนี้เป็นบริเวณของในห้างนะครับ ก็ เอ้ยยังไม่ถึงห้าง อันนี้คือบริเวณในสถานีรถไฟก็จะแบบมีร้านต่างๆมากมาย อันนี้ก็ขายเกี๊ยว ขายอะไรไม่รู้ แล้วก็เป็นพวกร้านนี่นู่นนั่นครับ ก็มีร้านขายชา ชานมไข่มุก ร้านขายราเมงอะไรพวกเนี้ยข้างบนนี้ก็มีอีก แต่ว่าวันนี้ภารกิจของเราก็คือเราจะมาตามหาร้านอาหารไทยเราจะไปกินอาหารไทยกันจะไปกินกะเพราอันนี้มีอะไรด้วยอ่ะอ๋อมีขัดรองเท้า ขัดรองเท้า
อ๋อขัดรองเท้าไงแต่ไม่ได้เอา
มีขัดรองเท้าด้วย
สีขาวมาต้องมีสีขาวมาให้เขาใส่
รองเท้าไม่ดำอ่ะมันจะขัดทำไมอันนี้ก็มีหวยด้วยนี่แม่ลอตเตอรี่นี่แม่ลอตเตอรี่
มันไม่มีแต่ลอตเตอรี่ขูด
ใช่แต่เป็นลอตเตอรี่ขูดขูด ไม่ชอบเราชอบแบบทีเดียวลอตโต้เลยพันล้าน200
ชอบแบบรางวัลที่หนึ่งรวย
ล้านไปเลย มาดูกันนะอันนี้ขายอะไรวะอ๋อนี่ขายพวก ขนมกาแฟอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวเราดูตรงนู้นก่อนป่ะหรือว่าจะไปกินข้าวเลย
ชอบจะได้ไปแล้ว
เออไปตาม
ไม่หิวนะแต่เดินได้
เดี๋ยวจะไปดูร้านอาหารไทยกันครับ ว่า เป็นยังไง อันนี้ขายอะไรก็ไม่รู้ พูดไม่เป็นฟังไม่รู้เรื่อง มาถึงชั้นที่เป็นร้านอาหารแล้วนะครับก็ เรามาตามหากันนะครับว่าร้านอาหารไทยอยู่ไหนเพราะว่าเขาบอกว่ามันอยู่ในชั้นนี้นะ นี่อันนี้มีสายพานสายพาน นี่ไง Southeast Asia in one bite ถึงแล้วนี่ครับคือร้านอาหารไทยนะครับ Southeast Asia in one bite ครับดูแล้วเหมือนร้านอาหารไทยไหม เราดู ว่านี่นะครับ ร้านชื่อร้าน Cinnamon ครับก็มีต้มยำกุ้งใส่มาม่า กินกันเลย เนี่ยบรรยากาศร้านนะครับร้านอาหารไทยในประเทศจีนนะครับ
เอาโต๊ะหนึ่งนี่เลยป่ะ
ถามว่าก่อนไหม เดี๋ยวเว้ย นี่นะครับก็คือเมนูนะครับ
ผมสั่งเลยไหมตามหลังเนี่ย ผมกินอะไรแม่ก็กินด้วย
โอเค有别的菜别的拍照拍照可以吗？
别的推荐是吧？
照片有吗？
照片哦，
这没有是吧？
照片的话哦，拿手
啊，没事没事。
就扫码，扫码里面，然后就可以。
啊，这个是什么？OK 啊，可以啊，可以。有照片是吗？
对
หรือว่ากดไปกดมานี่เงินไหลออกจากบัญชีเปล่า อย่างเว้ยใช่ไหม
对，你的普通话说的很好哎，
啊，不好啊，<laughs> 还可以。嗯啊，这是什么？
很好。嗯，香
这是猪肉还是牛肉？我说，
香辣，这是香辣罗勒鸡肉饭，嗯，
嗯嗯，鸡肉是吗？
对，鸡肉饭，
鸡肉饭是吗？
嗯，这个是打抛牛肉饭，
打抛
嗯，打抛牛肉饭，
打抛打抛牛肉饭是吗？啊，喜欢这个。
啊，对对，好，
OK，
เอานิ่มๆนะของแม่เอานิ่มๆอะไรที่กิน
啊，这个这是
这是
นิ่ม
牛肉串，
牛肉是吗？
啊，对，牛肉，
啊，不，我不用啊，我不用。
哦，不用啊，可以，可以，那就把它这个删掉，对，
这个啊，我要，这是鸡肉是吗？
嗯，
鸡肉吗？
啊，你要鸡肉串啊啊，对，这个就是鸡肉串，
啊，我要鸡肉。哦，OK 啊，
嗯
这是什么？
嗯，香蕉，榴莲之椒，这是榴莲和香蕉，
啊，榴莲是吗？啊，我不喜欢。
对对对，不太辣的哦。
啊，不太大有吗？
那有一个菠萝饭可以吗？菠萝饭不辣。
那在哪？
对，这个是不辣的，有虾跟菠萝还有鸡蛋，
อ่า
而且这个是不辣的。
ข้าวผัดสับปะรดไหมแม่มีกุ้งมันจะไม่ค่อยเผ็ด โอเคอ่ะ
好嘞。
แม่เอาชาไทยป่ะ
ๆไม่เอา
โอเคอ่ะโอเค
ชากินแล้วนอนไม่หลับ
这是什么
嗯，这个是虾多士，
虾
虾多士啊。
虾多是什么啊？我明白啊，没事没事啊，OK 啊，อันนี้我看一下啊，可能我然后我啊呃เอากลับบ้านนี่อะไรนะ
นี่เจีย
<laughs> 啊，可能我带走
哦，要带打包是吧？
啊，然后啊，你去，哎，我看一下
哦，好，没事儿没事儿，你需要的时候叫我就好了啊。
，OK 啊，OK，所以我这个吗？
啊，对，自己，嗯，对，
这个
也就是你们两个人就先点这些啊，是吧？
对
然后这个就是先吃饭后结账，先吃饭后结，吃完再在吧台结账。
啊，OK OK OK，所以我等一下是吗？这个应该吗？啊还不是没有没有，
啊啊，可以了啊。
可以了，这是买单是吗？
等一下买单在这边啊，买单在吧台买单啊，
啊，OK 啊，OK，我去我去
可以了啊。
啊，
你菜已经点好了是吗？
下
已经点好了啊。
我在这里吃，在这里吃，
哦，我好，我知道了。那这个还需要吗？这个还需要，不需要我拿走了。
啊，我看
啊，好，没问题。
一下，我看一下โอเคอ่ะมาแล้วนะครับสำหรับเมนูแรกก็คือข้าวผัดสับปะรดนั่นเองเนี่ยก็จะมีให้ข้าวเกรียบนะแต่กินไปแล้วให้ข้าวเกรียบมาเก็บแล้วกินข้าวเกรียบไปด้วยตัวนี้ก็จะเป็นไก่สะเต๊ะนะครับชื่อ牛肉大抛是吗？
对对对，
啊，你有鸡肉大抛吗？鸡肉大抛有吗？我觉得有是吗？
还要再点一份吗？还是
有。啊，
这个已经上了？
不是，我喜欢这个，我在这里吃这个，
啊啊，
但是有鸡肉嘎抛有吗？
鸡肉吧，可以问问啊，可以问问。
鸡肉啊มีดิก็มันบอกว่ามี <laughs> ถ้ามันจะบอกไม่มีได้ไงวะ
อันนี้เนื้อใช่ไหม
ใช่อันเนี้ยเนื้อ
มีเยอะกว่าไก่ใช่ไหม
ใช่
กะเพราไก่
อันนี้นะครับกะเพราเนื้อกะเพราเนื้อนะครับเดี๋ยวสั่งกะเพราไก่กลับบ้าน
有鸡肉饭，
鸡肉饭
跟那差不多的。
差不多是吗？
啊啊，对
鸡肉กะเพรา
对，
อ่าโอเค啊带走
带走啊，好。
啊应该用这个吗？还是不用？
哦，等会儿一起，把这个等会儿一起付钱。
啊，OK 啊，谢谢。我的妈妈很喜欢这个，
啊，
可以带走吗？一个带走，
再做一个是吧？
再做一个啊，带走。啊 OK，谢谢谢谢。
啊，
手机，
โซจิ
手机，有手机吗？
还有一个手机吗？
ต้องแกะนะ ต้องแกะนะลูก
พอกินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูซุปเปอร์ต่อนะครับ นี่มีน้ำมะพร้าวนะครับ น้ำมะพร้าวโอ้น้ำมะพร้าวประเทศไทย อ่ะ แน่นอน
เนี่ยมะม่วงที่ร้านไอเดียลูก7 เหรียญ
นี่มีมะม่วง อันนั้นนู้นมีทุเรียน อันนี้มะม่วง
เนี่ยกิโลละ7 เหรียญนะแล้วลูกละ7 เหรียญ
นี่มีมะม่วงนี่ด้วย มีมะม่วงลูกเบ้อเร่อเลย แล้วก็มี
เดี๋ยวนี้นะ ที่นี่นะก็ปลูกเหมือนเมืองไทยได้เลย
น่าผักอยู่นู้นเนี่ยไปดูผักดีกว่า มีผักอะไรไม่รู้ มาหาซื้อโหระพาหรือกะเพรา แม่ดูออกเปล่าอ่ะอันนี้เป็นพวกผักผักชี ผักชีไม่เอา
นี่ผักชี
ผักชีไม่เอา
ต้นหอม
มหาลัยมีเต็มเลย ฟรีด้วย คุณชาย ไม่มีเนอะ